ไอ้นิกกี้อย่ายอมมันนิกกี้นิกกี้อย่ายอมนะเค นิกกี้อย่ายอมนะเค เอาเว้ยเอา เออ นะเค โอ้ยเจ๊อ้อมเจ๊อ้อมชนจับมือหน่อยเจ๊อ้อม จับมือก่อนห้วยเออ บอกว่า มือแม่โคแม่กูปีนขึ้นพุ่นโยกูปีนขึ้นพุ่นละแขนมันโคเลยโยกูโดดลูกพี่ถ้ากูขี้หัดนะ มาท่านมา ลงแต่ทิศแต่โอ้ ตายสาวโพด